สวัสดีครับพบกับผม Kxync Channel ในรายการนักเลงคีย์บอร์ดครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาตอบปัญหามาถามมาตอบกันนะครับทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนนะครับผมมาลุยกันเลยครับผมคนแรกนะครับที่ส่งเข้ามาเป็นของคุณต้นนะครับผมคุณต้นโมไมเนินขามนะครับถามมาว่าทำไมทุเรียนต้องมีหนามพัง <laughs> ล้อเล่น <laughs> ทำไมทุเรียนถึงต้องมีหนามเลยครับผมไปค้นหาข้อมูลอย่างลึกลับจาก Google มาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ค้นหรอกที่ทุเรียนมันมีหนามเพราะว่ามันเป็นพันธุ์ของมันครับ <laughs> ตอบแค่นี้แหละสั้นๆนะครับโอเค คำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเป็นของน้องเจษฎาพรนะครับผมถามมาว่าของพี่ยาวกี่นิ้วครับ <laughs> หมายถึงนิ้วผมเหรอนิ้วผมน่าจะยาวไม่เคยเอาไม้บรรทัดวัดนะจะยาวกี่นิ้วขอปิดเป็นความลับดีกว่านะครับผมมันเป็นความลับขององค์การนาซาของแต่ละคนนะ <laughs> คำถามนี้ตอบได้แต่ขอไม่ตอบให้มันติดเรทดีกว่านะครับคนที่3ครับผมเขาสอบถามเข้ามานะครับเป็นของน้องพรพวิทย์นะครับผมถามมาว่าพี่ครับการที่เฮกตอร์เบเยรินเนี่ยต้องย้ายไปบาร์ซ่าพี่คิดยังไงครับผมก็ ผมเป็นแฟนปืนใช่ไหมผมก็เสียดายอยู่นะเบเยรินย้ายไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นปีกเป็นแบ็คตัวจี๊ดเลยนะครับผมตัวเก่งอายุก็น้อยด้วยนะครับยังพัฒนาได้อีกเยอะนะครับผมแต่ที่เบเยรินย้ายผมก็เข้าใจนะว่าบาร์ซ่ามันดีกว่า ดีกว่าในทางด้านทีมนะเงินก็ดีนะเดาง่ายๆเลยนะครับผมก็เขาก็น่าจะไปแหละ <laughs> ก็ถ้าลังเขาไว้ก็ยังไม่ได้แชมป์อยู่ดีอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายก็เหตุผลก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมแต่ถ้ามันรักสโมสรรักอาร์เซนอลเนี่ยก็อยู่กับอาร์เซนอลต่อไปครับอีกไม่นานแชมป์มาแน่นอนนะฟอร์มอย่างนี้เนี่ย <laughs> คนต่อไปครับผมคนที่4นะเป็นของคุณหลังนะครับผมแอดมินเพจสกอลาร์นะครับเขาถามมาอย่างมีสาระเลยนะครับบอกว่า 9,000 sub แล้วครับขอให้ประสบความสำเร็จในทางยูทูบเบอร์นะครับขอบคุณมากครับผมถึง10,000 sub เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้เอาไว้เล่นสนุกกับคนดูครับเอาละคำถามครับผมจะ cast เกมอื่นหรือพัฒนาอะไรบ้างและแนวทางจะไปในทางไหนหรือจะยึดทางฟีฟ่าต่อครับก็จริงๆเอาง่ายๆผมไม่ได้เริ่มจากฟีฟ่านะผมเริ่มจากเกมอื่นๆนี่แหละครับมาแต่ว่าผมมีชื่อขึ้นมากับฟีฟ่าครับผมก็เกมอื่นมีไหมมีแน่นอนนะผมก็มีมาเรื่อยๆเหมือนKxync Play for มันนะครับผมก็มีเกม Counter Strike มั่งละนะครับมีเกม NBA Playground มั่งละนะครับผมก็จะมีแบบมารีวิวมั่งนะครับหรืออาจจะแบบ stream เล่นเกมโชว์ก็ว่ากันไปนะครับผมแต่ว่าถ้ายึดทางฟีฟ่าไหมก็น่าจะทำไปเรื่อยๆครับผมมีชื่อกับฟีฟ่าผมก็ไม่อยากทิ้งมันใช่ไหม <laughs> ทิ้งไม่ลงครับผมเรามีชื่อกับเขาเราก็ลืมเขาไม่ได้หรอกส่วนกิจกรรมนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณหลังที่เขา ที่เขาสนับสนุนด้านกิจกรรมมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมโอเคครับคนต่อไปนะครับผมคำถามจากน้อง QXQ นะครับผมเขาถามว่าพี่ครับพี่ร้องเพลงเพราะไหมแล้วร้องให้ดูด้วย <laughs> ร้องเพลงเพราะหรือเปล่าเหรอ เป็นคนร้องเองตอบไม่ได้ครับผมอยากฟังใช่ไหมประเทศไทยรวมเลือดเนื้อไม่เบื่อหรือไง <laughs> เอาเท่านี้ก่อนละกันเพราะหรือเปล่าวะ <laughs> คนต่อไปนะครับจากน้องโจ๊กอธิพงศ์นะครับผมเขาถามมาว่าพี่ครับถ้าพี่เลือกทีมที่เชียร์แต่ไม่ใช่อาร์เซนอลพี่จะเชียร์ทีมอะไรเหรอครับ เออว่ะก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้นะครับ <laughs> เพราะว่าหลักๆก็เชียร์แต่อาร์เซนอลเชียร์แต่ไอ้ปืนใหญ่นะครับผมก็ไม่ได้แชมป์สักทีนะตั้งแต่ไร้พ่ายมา <laughs> ก็มีแชมป์FA ใช่ไหมแชมป์ FA แชมป์คอมมูนิตี้แต่ว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกมันไม่ได้สักทีอ่ะ <laughs> นานแล้วอ่ะก็ถ้าไม่มีอาร์เซนอลเหรอเชียร์ทีมอะไรเดียผมก็คิดไม่ออกนะก็ผมเป็นคนชอบเล่นแบบบอลสวยๆนะครับผมก็คงจะมีแต่บาซ่าแหละที่อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่บาซ่าอย่างเงี้ยอะไรนะเจอร์เก้นคล็อปอะ อะไรวะดอร์ทมุนด์หรือเปล่าใช่ปะบาซ่าดอร์ทมุนด์บาเยิร์นอะไรพวกเนี้ยบอลสวยๆครับผมชอบบอลมีศิลปะครับผมต่อไปครับผมต่อไปนะครับผมเป็นจากร้าน SK Shop นะครับผมน้องต้าเขาถามมาว่าพี่ครับพี่คิดยังไงกับปมคดีเปรี้ยวหั่นศพครับ <laughs> จริงๆมันก็เป็นกระแสมาแต่ยังไม่จบนะแค่โดนจับนะครับผม คิดยังไงเหรอผมก็มันก็เหมือนกับคดีทั่วไปนะแต่ที่มันดังเพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะคืออาจจะเป็นแบบผู้หญิงเลือดเย็นอย่างเงี้ยเย็นชาใช่ปะ <laughs> ก็รู้สึกว่า กระแสมันรุนแรงดีครับ ถ้าผมสร้างกระแสได้ขนาดนี้ผมก็คิดว่าผมก็น่าจะดังได้นะ <laughs> แต่ถ้าดังด้านนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่า มันก็สะท้อนสังคมนะครับสะท้อนสังคมในทางที่แย่ๆนะครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเราทำกันขนาดนี้แล้วรู้ไหมบ้านเมืองเราเดินทางมาขนาดนี้แล้วพัฒนามาขนาดนี้แล้วเรามีคนระดับนี้แล้วครับผม <laughs> ก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องแย่ๆเรื่องนึงนะครับผมในประเทศที่มันเกิดขึ้นนะแล้วก็ดังมาได้ขนาดนี้นะครับผมอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับคนต่อไปนะครับผมถามมาจากน้องทิติพันธ์นะครับเขาถามมาว่าพี่คิดว่าอาร์เซนอลจะรั้งตัวอเล็กซิสซานเชสอยู่ไหมครับคำถามนี้นะครับผมก็เจ็บปวดใจเหมือนกันในฐานะแฟนปืนคนหนึ่งนะครับผมก็คิดว่าเสียดายเหมือนกันนะถ้าอเล็กซิสซานเชสมันไปนะครับผมแต่ก็ถ้าเขาไม่อยากจะอยู่แล้วก็ต้องให้เขาไปแหละซานเชสเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่เก่งนะตัวเล็กแล้วก็เก่งนะครับผมมันฟอร์ทีมมากเลยอะคือถ้าซานเชสไปอะคู่หูปืนใหญ่ซานเชสโอซิลมันจะเปลี่ยนไปครับผม <laughs> มันจะเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าซานเชสไปนะครับผมก็อาจจะมีดาวรุ่งคนใหม่ ดาวรุ่งคนอื่นๆที่อาจจะขึ้นมาแทนที่อาจจะไม่ได้ดีเท่าอาจจะดีกว่าหรืออาจจะแย่กว่า ก็อาจจะเป็นการเปิดโอกาสให้รุ่นใหม่ๆนะครับผม คนต่อไปนะครับผมเป็นของน้อง มันชื่ออะไรวะผมอ่านไม่ออกจริงๆ <laughs> เขาก็ถามมาตลอดผมก็อ่านชื่อเขาไม่ออกตลอดนะจากน้องตะกั่วแล้วกันนะครับผม <laughs> เขาถามว่าพี่ครับพี่ครับพี่ครับ ตัดต่อคลิปยากไหมครับผม stream ด้วยอะไรครับเหนื่อยไหมครับกับการทำ YouTube GGEC ครับผมอ๋อ คำถามก็ไปทีละคำถามเลยนะครับผมตัดต่อคลิปยากไหมมันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับผมอยู่ที่การเรียนรู้ของเราอยู่ที่ความครีเอทีฟของเรานะครับผมว่าจะออกมาในทางไหนนะครับผมคำถามที่2ครับพี่ stream ด้วยอะไรครับผมก็หลักๆ stream นะครับใช้โปรแกรม OBS Studio นี่แหละเป็น freeware นะครับเป็นโปรแกรมฟรีนะครับใครจะโหลดมาใช้ stream ก็ได้นะครับผมก็มันมีความหลากหลายแล้วก็ลูกเล่นเยอะแยะนะครับคำถามที่3นะครับผมเหนื่อยไหมครับกับการทำ YouTube เอาจริงๆมันก็เหนื่อยนะผมก็ทำงานส่วนตัวด้วยใช่ไหมใครที่ติดตามมานานก็น่าจะรู้นะครับทำงานส่วนตัวด้วยนะครับเป็นพ่อค้าขายขนมด้วยแล้วก็มาทำ YouTube หลังจากส่งขนมเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้มันก็มีเหนื่อยกันบ้างครับผมแต่ว่า มันดูมันมีกำลังใจดีครับผมเวลามีใคร มาคอมเมนต์ไม่ว่าจะด่าหรือว่าจะทางลบทางบวกมาชมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังใจให้เราอยากเฮ้ยอยากทำต่อไปว่ะเฮ้ยมีคนสนใจกูด้วยอย่างเงี้ยจะทางดีทางร้ายเราก็สามารถที่จะทำต่อไปได้ครับมันดูมีกำลังใจดีครับผมสำหรับคำถามของน้องตากวานะครับผมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ คนต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเป็นของน้องธนกรนะครับธนกรทับทิมทองนะครับเขาถามมาว่าพี่ครับมีโอกาสหรือเปล่าที่ FIFA Online 3 จะยกเลิกนักเตะ Legend แล้วเอานักเตะไอคอนเข้ามาแทนเหมือน FIFA 18 แบบนี้นักเตะ Legend ก็จะเป็น limited หรือเปล่าครับผมคิดว่า Legend ไม่น่าหรอกนะส่วนตัวนะครับผมไม่รู้ข่าวไม่มีข่าวไม่มีความรู้นะครับผมไม่ได้ศึกษาข้อมูลด้วยนะครับก็คิดว่า Legend ก็น่าจะอยู่กับ Legend นั่นแหละส่วนไอคอนก็อาจจะเป็นปีที่เสริมเข้ามาใช่ไหมเหมือนปี LP อย่างเงี้ยเหมือนปี CP ที่มันกำลังจะมาใช่ไหมปี 16 ปี 17 เดี๋ยวมันจะมีมาอีกครับผม ไอคอนก็อาจจะคล้ายๆกับ Legend ใช่ไหมอาจจะเป็นแบบตำนานยุโรปอย่างเงี้ยเป็นตำนานแมนยูอันนี้ก็จะเป็นแบบไอคอนตำนานประมาณนี้นะครับผมก็คิดว่า Legend ไม่น่าจะ limited หรอกเดานะเดาอย่างเดียวเลย <laughs> ครับผมแล้วก็มาถึงคำถามสุดท้ายนะครับคำถามสุดท้ายจากน้องนพวินอารีเอื้อนะครับผมถามมาสั้นๆนะครับว่าพี่ครับพี่คิดจะเล่นเกมอื่นด้วยไหมครับ ก็คำถามคล้ายๆกับคุณหลังนะครับผมเกมอื่นผมก็เล่นครับผมแต่ว่าผมมีชื่อขึ้นมากับฟีฟ่านะครับก็เลยอยากทำให้ฟีฟ่าเนี่ยเป็นตัวที่บ่งบอกตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับผมมีคนรู้จักเยอะแยะกับฟีฟ่านะครับครับผมก็สำหรับวันนี้นะก็มาตอบคำถามไม่สั้นไม่ยาวถูกป่ะ <laughs> จะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวก็ไม่ยาวเอาประมาณนี้นะครับ ก็ได้ไขข้อข้องใจนะสำหรับนักเลงคีย์บอร์ด EP นี้ แจ้งข่าวประกาศเพิ่มเติมนะครับผมก็ได้แจ้งไปแล้วแหละนะครับในฟีฟ่าเต็มข้อนะครับว่าจากนี้นะครับเราต้องรับนักเตะที่เป็นแสงม่วงขึ้นนะครับผมเพื่อความสนุกสนานของคนดูนะหลายคนขอมานานแล้วบอกพี่ทำแสงม่วงขึ้นทำแสงม่วงมั่งทำให้มันเป็นแสงม่วงทั้งคลิปเลยพี่มันจะสนุกกว่าคนดูมันจะสนใจเยอะกว่าโอเคครับตอนนี้จัดให้แล้วครับเลย 9,000 Subscribe ขึ้นมาก็จะจัดให้แล้วนะครับผมส่วนกิจกรรม 10,000 Subscribe มีแน่นอนครับเดี๋ยวมีมาแน่นอนครับผมมีหลายคนแนะนำมาให้แล้วนะครับสนับสนุนมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นทางโน้นทางนี้ทางโน้นทางนี้ <laughs> ก็หลายทางครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลายๆท่านนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับก่อนเราจะจากจะจบคลิปกันไปนะครับผมก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจตลอดมานะครับผมจนตอนนี้มันถึง 9,000 จะหมื่นแล้วนะครับใกล้หมื่นแล้ว <laughs> เป็นเวลาที่แสนสั้นนะครับผมไม่ยาวไม่สั้นแต่ว่ามันแสนสั้นนะครับก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนคอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจนะทางบวกทางลบนั่นคือกำลังใจที่ดีที่สวยงามก็มีแต่คำขอบคุณนะครับอย่างอื่นยังไม่พร้อมจะมีให้นะ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังยาจกอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับก็สำหรับใน EP นี้นะครับก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมได้โปรดเก็บคำถามรอไว้ในนักเลงคีย์บอร์ดตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกับผม Kxync Channel รายการนักเลงคีย์บอร์ดต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ